พาเที่ยวดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้ฉบับสายชิลไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้มาล่าสุดจะพลาดดิสนีย์แลนด์ก็คงไม่ได้นะครับวันนี้เรามาดิสนีย์แลนด์ที่เซี่ยงไฮ้กัน มาถึงนี่ก็คือเกือบ3โมงเย็นแล้ว เรื่องต่อคิวเข้าหายห่วงเลยเพราะไม่มีคิวเลยนะครับ ออกตัวก่อนเลยว่าไม่ใช่สาย theme park นะครับตัดสินใจมาเพราะว่าเด็กเข้าฟรีนี่แหละฮะน้องที่อายุถึง4ขวบและมีส่วนสูงไปถึง100เซนเข้าฟรีนะเจ้าหน้าที่จะวัดส่วนสูงอีกครั้งหน้างานด้วยนะครับเราจองผ่าน Trip.com มาก็สะดวกดี มาถึงใกล้รอบกับการแสดงของเจ้าหญิงที่หน้าปราสาทพอดีก็เลยแวะดูก่อนนะครับวันที่ไปคืออากาศหนาวมากๆนะครับไม่ได้เตรียมตัวมาให้ดีก่อนคือเดินไปสั่นไปทรมานสุดๆแล้วการเล่นของเราคือเดินไปเรื่อยนะครับเจอโซนไหนก็แวะมาทราบทีหลังว่านี่คือโซนยอดฮิตของที่เลยนะครับคือซูโทเปียเราไปถึงก็เย็นนะครับคิวไม่ได้ยาวมากแต่ที่ยาวคือแถวทางวน แต่ก็ทำด้านในคือดีมากนะครับทั้งตัวละครแล้วก็ฉากต่างๆถึงจะต่อคิวยาวแค่ไหนก็คือไม่เบื่อเลย ส่วนการเล่นนี่คือบอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆนะครับสำหรับซูโทเปียอันนี้ จะเป็นการนั่งรถเข้าไปในเมืองของซูโทเปียแล้วก็มีเล่นฉากแสงสีเสียงต่างๆคือสนุกมาก อันนี้เด็กเล่นได้ปกติเลยนะครับไม่มีอันตราย เข้าใจเลยว่าทำไมคิวข้างนอกถึงยาวมากอันนี้แค่เครื่องเล่นเดียวออกมาก็คือเย็นแล้วนะครับหาอะไรกินสักหน่อยร้านอาหารที่นี่คือมีหลายโซนมากอาหารก็แตกต่างกันไปเดินออกมาอีกหน่อยก็จะเจอกับโซน Toy Story นะ อันนี้ก็จะปล่อยให้แม่ลูกเขาเล่นไปเลย2คน ตอนนี้คือ6โมงกว่าแต่ข้างนอกคือมืดมาก สังเกตว่าเครื่องเล่นที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นให้เด็กเล่นได้นะครับก็คือ 3 ขวบนี่คือสบายมาก แต่จะต้องมีผู้ใหญ่ประกบหน่อยสักคนนึง ตอนนั้นคืออากาศยิ่งเย็นแล้วคือยิ่งหนาวมาก เดินไปเจอเครื่องเล่นอะไรที่พอจะเข้าไปหลบหนาวนั่นก็คือเข้าไปก่อนเลย อันนี้เป็นปีเตอร์แพนนะครับนั่งเหมือนเป็นบอลลูนเลยน่ารักมากด้วยความที่ดิสนีย์แลนด์ที่เซี่ยงไฮ้นี่คือใหญ่มากนะครับใครมาต้องมาแต่เช้านะครับมาแบบร้อนนี่คือเล่นได้ไม่กี่อย่างเอง มาต่อกันที่ช้างดัมโบ้นะ อันนี้คือแบบนั่งบนช้างแล้วลอยไปเลยนะครับหมุนๆถูกใจเด็กแน่นอน พอเริ่มมืดแล้วจะมีของเล่นที่เล่นได้ไม่กี่อย่างนะครับดัมโบ้นี่คือโอเคเลย ส่วนถ้าใครไม่อยากไปต่อแถวเล่นของเล่นตอนนี้นะครับก็ไปที่โซนมาเวลได้ข้างในจะมีเกี่ยวกับมาเวลแล้วก็มีสไปเดอร์แมนให้ถ่ายรูปแบบนี้ด้วย ฝั่งปราสาทก็มีเจ้าหญิงกบนะ เห็นไฟสีน้ำเงินตรงนั้นคือเป็นโซนทรอนนะครับอันนี้ใครมาก็คือต้องเล่นแต่ว่าเราไม่ไหวจริงๆดูรีวิวมาเขาบอกสนุกมากอันนี้เด็กอยากเล่นแต่ต้องรอโตก่อนนะมาปิดท้ายด้วยไฮไลท์อย่างการแสดงพลุนะครับการแสดงจะเริ่มตอน1ทุ่มแล้วก็มีคนมารอเยอะมากเป็นการแสดงแสงสีเสียงแล้วมีพลุประกอบกับซีนในหนังนะโดยรวมถือว่าดีนะครับถือว่าไม่ใช่อลังการเท่าที่คิดแต่การเดิน sequence ภาพจากการ์ตูนคือขนลุกกลับไปแวะซื้อของที่ระลึกที่เวิลด์ดิสนีย์สักหน่อยแล้วก็เรียกแท็กซี่จากดิสนีย์แลนด์กลับโรงแรมถือว่าโอเคเลยไม่ได้ลำบากอย่างที่คิดวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย